นี้เราก็จะมา cast เกมเดิมไหมครับยิงปืน
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการฟุตบอลทีวี channel นะครับ
เราเจอกับเราสองคนอีกแล้ว
เยี่ยม ที่จริงเราแค่เป็นทีมอะ
ครับวันนี้ก็มาเล่นทีมเหมือนเดิมหมวด random
แลนด์นประเทศแรก
ประเทศแรกเลย
ไปนู่น
หมวด random random เร็ว
แบบไหน
เอา
เฮ้ยไอ้นี่อันที่สองอันที่สองเนื่องจากมันมีสองคน
อันที่สอง
อ่ะของอ่ะ
ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่
เขา
อันเนี้ยอ่ะ random อ่ะ random อ่ะ
โอ้โห
random นี่ไงใช่10กับ12เข้าเลย
พอแล้วอยู่ทีมสีอะไรอยู่ทีมสี
แล้วแต่ละสีแดงดีกว่าสีแดง เฮ้ยพี่ก็สูง
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ยพี่ก็สูงนะ
เฮ้ยเราอยู่สีแดงเหรอ
แล้ว ขอโทษคำหยาบด้วยนะครับ
ด่านครับด่านนี้ ด่านนี้เกลียดมาก แล้ว เฮ้ยกู มา
ยิงไม่ตาย
ยิงรัวมาก เฮ้ยเฮ้ยผม เปิด AK
อันนี้ครับผม
กูฆ่ามันอะ
นี่เป็น EP
โอ้โหเออตาย AK เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิดประตูบ้าน
มีการปิดประตูบ้านด้วยนะ
โอ้มันจะอะไรนักหนา
เราแพ้กันที่บ้านฟุกโกนะ
CH ได้จับบ้านเราอยู่ใกล้กันนะ
นอกจากบ้านเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ cast เกมมันแล้ว เกมได้ก็เลยเริ่ม cast กันเลย
ผมแนะนำว่าเออเอาง่าย
คนแนะนำให้ cast
ๆผมนี่มันจะแผนที่ให้
ก็ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับ น้อง
เออแต่ว่าเป็นเรื่องดีนะที่เราได้
แต่ก็ ที่ต้องมาสงสัยแล้วแบบ นี่แหละ
เอาแล้วตายด้วย นั่นเหรอ
แล้วตอนนี้
โอ้
ไม่ได้
เอ้ยเราได้ปืน ไม่รู้ที่ตลอดเลยนะ
ก็ถึง
เออ
ช่วยผมด้วยเดี๋ยวจะตายแล้ว
เรามาช่วยเนี่ย
ตายพร้อมกัน
ไม่
ได้
ไม่ เราอยู่สีน้ำเงิน ถูกบังคับ
ผมมีสีน้ำเงินแล้ว
สวยแล้ว
แล้ว
จะฆ่ากันดี ยัง ไม่รู้เลยว่าคุณ ดูเสื้อดิแม่ง
ไม่ได้เชื่ออะไรเลยเกมนี้แล้ว
มันอ่ะ
อย่าลืมนะใครอยากให้ผมแคสเกมอะไรก็ คอมเมนต์ใต้ล่าง
มันอยู่ไหนวะ
ยิงไม่โดนสักคนเลย
รู้แล้วรู้แล้ว อ้าย
ไปแล้วไปนี่ไง
เออ
ประตูลงหมดแล้ว
แล้ว กำลังบุกเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่รู้
โฟอยู่ไหน ว่าแต่เขามีน้อยที่ ไม่เหรอ
นี่เจอ
ไม่เป็นไรอะ
ศพ ตายแล้ว
โอ้ยเอ้ย
ดี ไม่ต้องสงสัยว่ามันถึง
จริงเหรอ
ไม่รู้เลยเล่นมาตั้งนานแล้ว
นี่นะผมเล่นเทพของ
ทุกคนแม่งยังไม่เห็นเลยว่ากูอยู่ไหน ไอ้เหี้ยคนเห็นแม่งเกือบตาย
เราอยู่คุกไหนนะ
ถือศพโอ้ยแม่งทำไมสีแดงมันเก่งเลยวะ ทีมกู
สีแดงเลย
ตกแม่งเอ้ย อย่าเยอะกู
ไม่ถามแบบทุกอยู่อะไร
ไหนวะ ไอ้นี่
ตายนะครับ ใช้พกเดิมนะ
บุกเดิมบุกฐานเลยเดิมบุกไทยหน้าด้านอ่ะโคตรเดิมบุกไทยหน้าด้านอ่ะโคตรหน้าด้าน
พิซซ่ายิงได้อีกแล้ว
ลิซ่าอยู่ไหน
รอดักยิงเพื่อนอยู่
โอ้โห มันเล่นยังไง
เจอพิซซ่าที่ไหน
ฮะ
ใช่เหรอ
เออว่ะ แม่ง ตายเนี่ย เราเนี่ย
นี่ไงลิซ่า
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลิซ่าฟุกโหดเลยลิซ่ายิงแล้ว
โดน
54ตาย8ตาย3 13ตาย13
อยู่ไหนวะ
อย่าอีกแล้วครับ
เดี๋ยว
เจอฟุกโกแล้วเจอฟุกโก
ยิงไม่เฮ้ยทำไมยิงแล้วมันไม่โดนอ่ะเฮ้ยยิงมันไม่ตาย
ลิซ่าโหดนะ
มันแม่งแหลก ไอ้เหี้ยแม่งเถื่อนสัส
ไอ้กระสุนกระสุนกูไม่ฟุกโกค่ะ
ว้าวโดนลูกซองยิงว่ะ เฮ้ยเจอคนเก่งรู้แล้วทำไมทีมมันเก่งแม่งโหด ก็ คนเก่ง เฮ้ยคนเก่งอยู่ทีมเราเว้ยเฮ้ย แต่ว่ามัน
คุณ
แต่ว่า
มือเว้ยน้อง
มันผ่านประสบการณ์มาแล้ว การจะซื้อได้นี่คือใช้10,000เฮ้ยปืนนี้กูรู้จักเว้ยกูชอบมาก มึงเสียอย่างนี้จะ ก็ ลิซ่าแม่ง
ลิซ่าได้คิว
ฆ่าใคร เติมฟ้องก่อนเติมฟ้อง
เลย
ไหนวะ มาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน
ไอ้เขียว วันนี้สีแดงนำอยู่ไง
สีแดงนะมันอยู่แดง เออโคตร
อยากเห็นแล้ว
ขอเอ้ยนี่ไงเนี่ยปืนเนี่ยที่เราชอบ
เรือ บินค่ะ
อ้าวลิซ่าเหรอ เมื่อกี้ไม่รู้จริงๆ
ลิซ่าได้คิว
กูกลัวได้คิวอีกแล้ว ใครยิงกันอ๋ออยู่นั่นแม่งเอือตาย
ไป
ลิซ่ามันชอบอยู่นี่
อันนี้โอ้ยได้ปืนโหดครับได้ปืนโหดนะครับ
ปืนโหด ลิซ่าโอ้ย เออมันโหดยังไงวะ โอเค เฮ้ยเมื่อกี้ได้ปืนเป็นของ นี่โหดสัตว์รัสเซีย โหดสัตว์รัสเซียมาก นะ
ดูลิซ่าดิดูลิซ่าดิ
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ดูลิซ่าดิสองคิวอ่ะ ลิซ่าตาย13อ่ะแล้วดูฟุกโฟก้าวไกล ขออภัยคำหยาบด้วยครับ
ยากนะ เนี่ยแล้วเพื่อนมาขวางเลยด้วยเพื่อนมันยังไม่ตายยังไม่ตาย
กูฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยเพื่อน
ไอ้ลิซ่า
ไอ้เหี้ยลิซ่าเฉย
โดนพี่ฟันว่ะโดนพี่ฟันว่ะ
ฮะ
เห็นแล้วใจพี่ฟันเลย
เฮ้ยเอาเลดวิน
วิน201อะ
มาตอนนี้อยู่ไทยทีมสีอะไรว่าจะอยู่คนละทีม
สีแดงอ่ะเอ้ยสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินเข้าแล้ว
ไปแล้วอุ้ยกูได้ปืนลูกสองลูกโฟอยู่ไหน
มา เนี่ยอยู่หน้าเลยเนี่ย
อันนี้ไงใช้ฟอร์มัสไป
ที่เดิมที่เดิม
ทางนี้เหรอทางนี้ทางนี้
เออทางตรงเลย
ทางนี้มาทางนี้อ่ะ มาทางนี้ดิฟู
ทางหลุมเหรอ
เอาโดนยิงโดนยิง
เอ้ยกูได้เสียงแล้ววะ
บอกแล้วให้มาทางนี้
กูไม่เห็นไหนว่ามึงอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่
เจอละ โดนฆ่าโดนฆ่าโดน โฟฆ่าไอ้เหี้ยนี่แย่งไม่ คำหยาบ ตอนนี้ฟูโฟก็ไม่คิว
ตอนนี้อ้าวก็เอาพวกโฟอยู่สีน้ำเงินเนี่ย
เออแล้วเองอะ
แล้วอยู่แดง
อ้าว แล้วแม่คงอยู่คนละทีม
อยู่น้ำเงินเออกูลืมอยู่น้ำเงิน
โอ้ไม่ใจหายมันเลย จะบ้า
ก็ทีอ่ะคนอยาก
เนี่ยลิซ่าเนี่ยข้างหลังนี้เนี่ย ได้คิวว่ะ
โฟค่าได้คิว
ได้คิว แบบซอมบี้กูว่าไม่เอ้ยนี่ไง
ของแล้ว
เมื่อกี้ เอ้ยเจอ เป้าหมาย
ปืนรัว
เจอ โอ้แม่งโหดมาเยอะ
นี่
ถ้าเกิดกูเอาจริงไม่โหด
อ้าวเจอยิง ใช้สี่อุ้ยใช้สี่
นั่นไงกูเอาจริงเอาจริงแล้วเนี่ย เอาจริงกูก็ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยมันอยู่ไหนอะบอกตำแหน่งหน่อย
อ้าวโดนยิง นี่ไงใช้เป็นมาแล้วมาแล้ว
เอาชนะแล้ว
อ้าวฟุกแก้
ได้คิวได้คิว ไปในท่อไปในท่อ
ใช่ ฟุกอยู่ไหนอะฟุกอะ
นี่ไง
เนี่ยไป
ในท่อไหม
ทางไหนนี่ไง
เฮ้ย
ได้คิว
อะไรเฮ้ยทำไมสีแดงไม่โหดยังไงวะ ไม่ขอ
มีข้อเหมือนกันเนี่ย ไปทาง
ไปทางหลุมเหรอเฮ้ยเมื่อกี้หลุมอะไป
ไปฟุกนำหน้าฟุกเราคือลิงช้า
เฮ้ยมาเรามาโผล่ตรงนี้แล้ว
ฟุกอยู่ด้วยฟุกรอด้วยอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยแค่ไป 10 นาทีแล้วว่ะมันเร็ว
เร็ว
เออ
ไม่ได้ดูเวลาเร็วมันถึงเร็วไง
ถ้าเกิดเกิน15 นาทีนี่คือ โอ้จบเลยนะเนี่ย
ไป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 
มีคน disconnect เสร็จแล้วได้แมปซอมบี้ตอนหลังไหม พิซซ่าคิว
เดี๋ยวต้องแคสอีกที
เดี๋ยวค่อยแคสไหม กลัวไฟเต็ม
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยเมื่อกี้ใครยิงวะเมื่อกี้เห็นเลือดนะแต่ไม่รู้เป้าหมาย เอ้าได้โคบาเฉย อะไร ไหนวะ
อยู่ไหนเอ้า
รู้แล้วมันอยู่ไหน
ตอนนี้ด่านนี้กากมาก
โอ้ย ตอนนี้ผมชอบมากเลยในแมปซอมบี้ มาเจอโควาหน่อยมา เย้ยแม่งได้คิว
ช่วยช่วย มีการช่วยเพื่อนนะ
ถ้าเกิดกูได้ปืน AK นี่คือแม่งแบบ เริ่มชอบแบบนี้ขึ้นมาแล้ว
บนแรนดอม เดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วนะ
มันไปเร็วมาเร็วอะ
บ้านเราทำไมอ่ะ อยู่ไหนอ่ะนี่ไงเทียบเลย2 ตัว
มันมาถึงตรงไหนวะ
ได้เซล
ไอ้นี่หนีนี่หนี
ดับเบิลคิว
เฮ้ยนั่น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 นี่นี่นี่สมุไรด้วย
ดับเบิลคิว ฟุกโฟค่า7และทับ8
มันกูตายแล้วไม่ใช้โคบาเนี่ย นี่ไง โหแม่งปืนไอ้ปืนนั้นโหดมาก
โอ้ยสองคน นี่ไงบ้าเดอะบ้านคิวสอง
เมื่อกี้
หนักถ้าเขาใช้ปืนเหมือนกันเลย
เมื่อกี้เห็นคนมาทางเนี่ย
ไปทางนู้นเลยเลย
เฮ้ยใครยิงด้านหลัง โอเคโอเคหาอะไรยิง
ลิซ่าได้คิวอีกแล้ว
โดนแล้ว อุ้ย
อยู่ไหนวะ
โอ้เราฆ่าแล้วเมื่อกี้ คือปากเลย
แล้ว
ใครไม่รู้ได้คิว ทุกโฟได้คิวเตะแล้วก็ตาย โอ้ยมันโหดยังไงวะเวลากูยี่เคียมันจะชอบตบหัวเลย
เออ สัตว์ได้คิวมาเลยรวย อยากได้ปืนลูซี่อะ
โอ้ยโดนฆ่าไอ้ห่าอยู่ในหลุมอยู่ในหลุม เนี่ย บุกแม่ง
ตอนนี้พวกเราก็ติดฮออยู่
เห็นแล้วเห็นเองแล้ว นี่ ยิงโดนมาแล้วหลายนัดอ่ะ
เชื่อดิ
จบคลิปเลยจบคลิปเลย
เดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วขออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับอยากให้แชร์เกมอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับสวัสดีครับ
บาย